เฮดงั้นก็มา โอ้ถ่ายแดงด้วยเอาว่าถึงว่ะ เอามาว่าผมทำทรงเฉยที่เขาแอคผมยังไม่พูดอะไรเลย ผมขอเปิดอันตีเลยนะครับไม่ไหวละ ชุดสูตรกระเด็นนะถอยหลังเลยอ่ะ โอ้โหเอ้าหายหมดเอ้าหายหมด เอ้าหายหมดเลยเอ้าบอกเอฟจะเต้นไก่ก็ไม่เต้นเอ้ายังไง หายหมดเลยอะไรกันครับเนี่ย หมอกเอฟบอกเยี่ยมนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ในโซนฟรีสไตล์กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมีคอนเทนต์แบบ คนขอเข้ามาเยอะมากนะครับแบบแต่งตัวไก่เข้าโซนอะไรเงี้ยแบบคนขอใน TikTok เยอะมากครับผมก็เลยแบบมาทำให้นะครับ โยกับห้องแรกนะครับโอ้โหห้องนี้ตึงนะครับตึงจัดเลยอะ นี่มีผู้สาวกล้ามฟ้าด้วยนะครับ เปิด โอ้โหเปิดมาก็พีคแล้วนะครับอุ้ยมีคนขิงด้วยนะครับเยดเค หล่อเท่อะพี่ หล่อจัดอะ เดี๋ยวผมก็จะลองย่อไอ้แก๊งนี้ดูนะครับแบบเขาจะสนใจแล้วเปล่า โหเพิ่งพูดไปเขาพิมพ์มาเลยนะครับไม่สนใจบอทโทษทีได้ครับอย่างนี้ต้องเจอแล้วละจริงๆอย่างนี้ต้องเจอผมละ เดี๋ยวกดอีโมจิร้องไห้ไปสักครั้งก่อนนะครับแบบ เรียกร้องความสงสารอะไรเงี้ยเผื่อเขาจะแบบสงสารขึ้นมาโอ้วันนี้ก็เกินนะครับไล่ชิวๆด้วยเดี๋ยวเราต้องแบบเรียกร้องความสนใจหน่อยแบบผมจนครับเดี๋ยวผมพิมพ์แป๊บนะครับ เขาก็แบบกดท่าไม่หยุดโอเตะผมด้วยกดโอ้โห MP40 นะโอ้กดท่าใหญ่เลยแล้วอะ นี่ AK ต่อนะครับโอ้โหอย่างตึงอย่างตึงโอ้โหมีคนมากดมาโคหน้าผมด้วยมีคนพิมพ์ว่ามังกรก้าวเฟสวาซาน ผมทนไม่ไหวแล้วผมว่าผมต้องแอคคืนบ้างแล้วจริงๆมาเรามาเริ่มแอคกันเลยนะครับ นี่เป็นไงล่ะเธอโดนบอทแอคคืนใส่อะเอาดิ มังกรก็มีนะครับ เอาสกาไปอีกทีเลยละกัน นี่มาเต้นไก่ใส่ผมอีกนะครับจากนั้นเจอ MP เลย เอายืนเลยเงียบกริบเลยเอาอะไรกันครับเนี่ย ยังพิมพ์ไก่ตอกๆนะครับโอ้โหกดคำด้วย โอ้โหใครตั้งอันนี้เนี่ยผมเบื่อมากเลยนะครับโอ้โหย้ายห้องนี้กว่าอย่างนี้ ผมไม่ชอบเลยไอเนี้ย ตั้งแต่อัปเดตมาทำคลิปยากขึ้นมากนะครับแบบบางคนมันเกลียนนะครับมันแบบตั้งเล่นเต็มไปหมดอ่ะ เขาก็ยังมาอยู่หน้าเรานะครับเดี๋ยวเราก็เรียกซองเลยดีกว่า นี่หล่อเท่นะครับ ผมชอบสุดละท่าสองโอ้โหดู โหอย่างนี้ ย้ายห้องดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันห้องหน้านะครับสวัสดีครับ ครับห้องนี้ก็เปลี่ยนการแต่งตัวหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเขาแบบเผื่อใครจำได้ครับกดช่วงที่3ที่4มันจะเจอแบบคนเดิมๆอะไรพวกนี้ครับแต่มันก็เจอคนตึงมากนะครับช่วงเนี้ย นี่ดูดิครับแบบ กล้ามทองโอ้โหแอคกันอยู่เลยอะแบบห้องตี3ตี4คือตึงมากนะครับถ้าทำคลิปอะช่วงนี้คือแบบน่าทำมากแต่เราก็สเต็ปเริ่มเลยนะครับไปยืนหน้าเขาเอามาละ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย คนนี้แบบแรงมากหลบไปไอ้บอท 7K ขอโทษครับ เชดขิงใหญ่เลยนะครับกด MP ใหญ่เลยอะโอ้เกงนี้แบบสักทองเต็มอะ นี่พิมพ์ชมเขาไปหน่อยนะครับแบบ ให้เขารู้ว่าเราแบบมาเป็นมิตรไง บอกเอฟตึงมากเลยนะครับมีท่าใหม่ด้วย เอสปากดีจัดเลยอะเราอะ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ไปบ้างนะครับแบบว่าผมก็มีอะไรเงี้ยลองดูดิว่าเขาจะว่ายังไง เขาถามว่ามีเปล่างั้นเราก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับแบบ เขาแบบว่าเรามาเยอะแล้วเราก็เอาคืนบ้างแล้วกันมา นี่เปล่าว่ามังกรฟ้าเธอ ก็ตามด้วยสกาติดๆเลยนะครับ อ๋อเริ่มมารุมผมละ <laughs> เริ่มมารุมผมเรามีคนให้หัวใจเดิมหมวกเก็บก็มานะครับ มาหมดอะจังหวะนี้โอ้โหมารุมผมหมดละ เชดแล้วไงวะเขาว่าแล้วไงอะ เชดงั้นก็มา โอ้ถ่ายแดงด้วยเอาว่าตึงว่ะ เอามาว่าผมทำทรงเฉยที่เขาแอคผมยังไม่พูดอะไรเลย ผมขอเปิดอันตีเลยนะครับไม่ไหวละ ชุดสูตรกระเด็นถอยหลังเลยอะ โอ้เอ้าหายหมดเอ้าหายหมด เอ้าหายหมดเลยเอ้าหมอเอฟจะเต้นไก่ก็ไม่เต้นเอ้ายังไง หายหมดเลยอะไรกันครับเนี่ย หมอเอฟบอกเยี่ยมนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับอ๋อเขาอาจจะคิดว่าเราทำคลิปก็แบบเพราะเป็นงานนะครับแบบช่วยทำคลิปอะไรเงี้ย งั้นเราไปเจอกันห้องใหม่เลยนะครับ มาครับห้องนี้ผมก็แต่งตัวแบบบอทสุดๆเลยทีเนี้ยชุดเริ่มต้นเลยครับแบบไม่มีอะไรเลยอุ้ย มีอุ้มสาวกล้ามทองอีกแล้ว เอาว่ะเก่งกล้ามทองว่ะ แบบนี้ครับแบบ ชอบหัวไหนกันบ้างครับ ใครชอบหัวไหนก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ นี่เขากดท่าต่อยคอบบ้าใส่เราแล้วนะ เอาวะ เดี๋ยวเราลองกด AK ไปดูนะครับแบบเผื่อเขาจะแบบกดสวนมาอะไรเงี้ย เอาวะหัวขาวมีนะครับหัวขาวมีของเชดมีปักธงในห้องนี้ เอาเรื่อง ห้องนี้ตึงอ่ะมีปักธงด้วยอ่ะ โดนปักธงใส่หน้าอย่างนี้คือยอมไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมแอคให้จบแล้วปักบ้าง มีคนถามแล้วใครปัก เอาหาคนปักธงกันแล้วนะครับตอนนี้เอ้ยไม่ใช่เราเธอไม่ใช่เรา เนี่ยครับเขาบอกกันแล้วหัวค้างคาวปักละ งั้นผมก็ปักบ้างเลยดีกว่าเดี๋ยวเราลองไปตามหาหัวค้างคาวกันดูนะครับเผื่อเขาจะแอคใส่เราอะไรเงี้ย เขาอยู่ไหนแล้วนะ ไม่เห็นเลยนะครับเขาอยู่ไหนอะ อ๋อเจอแล้วนะครับนู่นเห็นเขาสับสไนอยู่ว่าทำไมมีเสียงสไนจากไหน นั่นแหละครับคนปักธงเดี๋ยวเราลองปักใส่เขาดูดิว่าเขาจะมาสนใจแล้วเปล่า ก็ไม่อะครับเขาไม่สนใจเลยเขาสับสไนของเขาอะครับ งั้นถ้าห้องนี้ไม่มีอะไรแล้วเราก็ย้ายห้องกันดีกว่านะครับเจอกันห้องหน้าครับ นี่มาในห้องตอนเช้ากันบ้างนะครับห้องตอนกลางคืนกันเยอะละ นี่เริ่มต้นคืนเรามีคนให้ดอกไม้แล้วอะ ภารกิจเราก็คือหาสาวสายเติมนะครับแบบแล้วแบบไปจีบเขาแล้วเขาไม่สนใจแล้วก็แอคอะไรเงี้ยผมได้ รับคอนเทนต์นี้มาจากใน YouTube นะครับเขาบอกว่าลองทำหน่อยพี่ผมก็เดี๋ยวลองทำให้นะครับเดี๋ยวหาก่อนหาเป้าหมายก่อนเจอแล้วนะครับ เขาก็รับย่ออยู่นะครับเขาก็ นี่ให้หัวใจไปดูนะครับเขาจะสนใจเราเปล่าเฮ้ยเขาให้หัวใจคืนนะครับ ผมลองถามชื่อแล้วก็จีบเขาดูนะครับว่าเขาจะยังไง อ๋อชื่อโดนัทนะครับเดี๋ยวผมลองถามดูเป็นแฟนกันไหม เอางี้เลยครับจีบกันง่ายๆไม่ต้องอะไรเยอะ ผมขอตอบว่าไม่อะครับ เอาไงดีอะ ไม่ชอบเรามันต้องมีเหตุผลลองถามดูเราผมไม่หล่อหรออะไรประมาณนี้ดีกว่า อ๋อเขาเพิ่งอกหักมานะครับคือแบบช้ำรักไง ไอเราก็พิมพ์ต่อเลยผมรวยนะแบบเผื่อเขาจะ สนใจเราบ้าง อ๋อเขาบอกเพิ่งอกหักมา โอ้เขาน่าจะแบบรักแฟนเขามากนะครับคนเนี้ย เขาไม่สนใจเราจะลบพิมพ์อีกครั้งแล้วครับ นี่ก็พิมพ์มาว่ายังไงนั้นเดี๋ยวเราแบบ ไปแอคเลยละกันครับ นี่ ปักธงไปทีนึง AK ต่อเลยละกัน เดี๋ยวผมก็จะเอ็กไปเรื่อยๆเลยนะครับลองดูว่าเขาจะสนใจเราบ้างหรือว่าเขาจะไม่สนใจเลย ผู้หญิงไม่รู้ครับแต่กล้ามทองอ่ะสนใจเรามากครับตอนนี้ยิงไม่พักเลยครับตอนนี้ หมดแม็กแล้วครับตอนนี้กล้ามทองยิงผมอะ เอาละครับผู้สาวหายไปแล้วครับผู้สาวคามุยออกไปแล้วนะครับ จบแล้วเขาไม่สนใจนะครับงั้นวันนี้ก็ปิดคลิปนี้แล้วกันนะครับใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับ